เบิ่งพี่น้องแนวกินเฮามื้อนี้โอ้โถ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 แกงเห็ดระโงกอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 นี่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 แกงเห็ดระโงกเบิ่งพี่น้อง ซดน้ำโกโก้และบาททีนี้พี่น้องเอ้ยอืมเบิ่งพี่น้องเบิ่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 งสบายดีพี่น้องวงไปไอ้ใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพอกับดุ่ยยูเซอมื้อนี้กินแกงเห็ดระโงกอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ย
กูสิไปทางใด
<coughs> เห็ดที่เฮาไปหาได้มาแหละพี่น้องนี่เห็ดระโงกมาเด้อพี่น้องกินข้าวแนวแซ่บนี่นี่นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดระโงกอ้อยต้อยอืมอืมซดน้ำปั๊มต้อนนี่พี่น้องแซ่บอีแล้วมันนี่ข้าวเฮากันนี่แล้วจำเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวมีแซ่บเลยคำข้าวซำมะตูมเนี่ยอืมอืมอืมพี่น้องไงอืมแกงเห็ดระโงกอืมอืมเขาจำน้ำมันแซ่บพี่น้องเอ้ยเห็ดระโงกอืมอืมอืมมาเด้อพี่น้องคู่คนเด้อแกงเห็ดระโงกอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปหามื้อเช้ามาแต่เห็ดระโงกซดน้ำโกโก้คือเพิ่นว่าจ้ำน้ำพร้อมซดน้ำปั๊มตอนอืมแซ่บแท้แซ่บว้าพี่น้องเขาปั้นใหญ่ๆคำเขาสมตูม <coughs> บึกลงไปจำบึกลงไปอืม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 ตัวเทลงไปอืมน้องเอ้ยมีจะบรรยาย <coughs> แบบเหนือความบรรยายนะแซ่บมากอืม อืม ข้าว จำลงไป เบิดเด็กนะ เบิดเด็กในที่นี้ก็สุดยอดนะเนาะ สุดเด็ก อืม ตามปั้น คิดว่า เมื่อสามปั้นนี่ก็อิ่มดอกคือ อืม ตักนางตู้ อืม รุ่นนี้เปลืองเข้าเลยพี่น้อยนี่เปลืองกลับเลย อืม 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 ปั้นข้าวสมตูม กินข้าวมีแซ่บ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นว่าว่า สงสัยสงสัยกินข้าวมีแซ่บเบิ่งคำข้าวเพิ่นว่าสมตูม อืม มาตรฐานอย่าง ไอ้จำน้ำ จำน้ำปั๊มตอนนะสดน้ำปั๊มตอนเพิ่นว่า อืม อืม แกงเห็ดระโงก อืม จำอีก <coughs> ยันมีอิ่มนะ อืม หรือนี่เปลืองเขาปันที่สี่ อืม เออมันแซ่บเนาะแกงเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย อืม เย็นย้อยข้าง คำเขาสมาตูมคือว่าได้พี่น้อง อือหือ อืม หมดสี่ปันอิ่ม มีอิ่มก็งึดแหละ เนาะพี่น้อง เฉพาะข้าวมื้อกิโลนี้ ให้ละโงกอิ่ม อือหือ อือ อืม อืม จำ อืมสดน้ำ อืม เห็ดระโงกมาถือเชียว อืม อืม เกลี้ยงบลืน อืม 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 เกลี้ยงบลืนบ่ สุดยอดพี่น้องเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ย่ามาผสมมาพาควรเนาะ แกง เห็ดระโงกเอาต้อย สดน้ำฮ้อนๆโอ้สุดยอด กินกับข้าวเหนียวเม็ดสี่ปั้น สำหรับคลิปนี้ก็ ยามมาผสมมาพากวนเนาะพี่น้องกะแน่นตะดุยก็ขอขอบคุณพี่น้องปองป่ายคู่คนเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอดุยยูเซอร์ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องจะดุยแล้วมากินเพลอเราไปหาเฮ็ดอยู่ดอลเลอร์ มาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเลยชั่วโมงนี้กินแต่แกงเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดอ้อ แซ่บบ๊ายบายครับ